สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่านะครับในที่สุดก็มาสักทีนะครับเนาะจับแต่ตัวเด่นเข้าอยู่นั่นแหละนะครับ ตัวเจาะไม่เข้านะครับ ในที่สุดก็เข้ามาแล้วนะครับสำหรับผล หวยลาวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ผล หก ตัวเลยนะครับ ออก หนึ่ง เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สอง นะครับ ฟัน เก้า เน้น เก้า รูด เก้า วิ่ง เก้า ตัวเดียวนะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับเนาะเน้นไปตัวเดียววิ่งตัวเดียวนะครับ ก็มา สามงวดติดแล้วนะครับน้องมาสามงวดติดแล้ววิ่งไปตัวเดียวนะครับ อ่านะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ งวดที่แล้วจะวิ่งเก้าวิ่งศูนย์ก็ได้นะครับ มาหมดนะครับ แล้วก็ตัวเจาะมาศูนย์สองตรงๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับศูนย์สองตรงๆ ก็เสียดายเนาะไม่เข้าสามตัวนะครับ ก็อ่ะนะครับสองตัวก็ยังดีนะครับเนาะก็ขอให้มาตรงๆนะครับ ยังไงก็งวดนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก นี้ยังไงก็ขอให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับเนาะเราจะมีช่องทางหวยไทยนะครับ หวยไทยก็จะดูได้ที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ หวยฮานอยก็จะดูได้ที่ช่องคนดวงเฮงนะครับเนาะสำหรับใครที่ อยากจะติดตามกับหวยต่างๆ ก็จะแบ่งแยกกันไปนะครับเนาะใครชอบแนวทางไหนก็ดูแนวทางนั้นนะครับ เรามาดูตำราฝันตำราฝันในงวดที่แล้วรู้สึกว่าจะไม่เข้าหรือเปล่า ไม่เข้านะครับ นั่นแหละครับ ไม่เข้าก็คือยิ่งต้องตามนะครับ ถ้าไม่เข้านี่ ต้องตามนะครับ เพราะว่างวดก่อนมันเข้าเนาะมันเข้าหลุดก็แสดงว่างวดนี้ต้องเข้าอ่านะครับ มาดูกัน ก็เก้าสี่เนาะเก้าสี่ในงวดที่แล้วอ่านะครับ แถวเดียวกันกับเก้าสี่จะมีสามแถวแถวบนนะครับ แถวกลางไม่เอาเอาแถวล่างนะครับ แถวบนก็คือจะมีหนึ่งสามนะครับ ห้าสาม เก้าสาม หนึ่งสี่ ห้าสี่ เก้าสี่ หนึ่งห้า ห้าห้า เก้าห้านะครับ ต่อไปเป็นแถวข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งเก้า ห้าเก้า เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ หกศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็หกหนึ่งเออนะครับเลขก็ออกของงวดที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับแถวบนกับแถวล่างเก้าสี่กับสองศูนย์ก็ลองนำไปจับกันดูนะครับมันอาจจะเยอะนะครับแต่ถ้าได้ตัวเด่นตัวไหนมาสักตัวหนึ่งนะครับก็ลองจับไปที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะอ่านะครับอาจจะโชคดีก็ได้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในตำราฝันนะครับตำราฝันนี่ผมรู้สึกว่ามันจะไปเข้ากับหวยไทยด้วยหรือเปล่านะครับในงวดที่แล้วนี่นะครับสำหรับในตำราฝันเนาะเออนะครับงวดที่แล้วตำราฝัน เข้าไปตรงๆเลยนะครับแปดเจ็ดนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าได้ตัวเด่นถ้าได้เด่นแปดมาก็จับมีแปดไม่เยอะนะครับสำหรับหวยไทยในงวดที่แล้วนี่ในงวดนี้รู้สึกว่านะครับ ก็ เดี๋ยวต้องไปดูอีกนะครับว่ามันพอจะเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับสำหรับในหวยไทยอ่ะนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของหวยไทยนะครับก็มาดูในหวยลาวนะครับก็จะมีอยู่สองคลิปเนาะคลิปแรกก็จะเป็นนะครับการคำนวณเนาะเออเผื่อใครที่อยากจะชื่นชอบใครที่ชอบสำหรับการคำนวณนะครับผมก็อธิบายสูตรไปหมดแล้วนะครับก็จะเป็นในคลิปนั้นนะครับเนาะเพราะคลิปนั้นก็งวดที่แล้วก็หลุดไปเลยนะครับงวดก่อนก็เข้ามานะครับเข้ามาติดต่อกันอยู่นะครับงวดที่แล้วหลุดไปก็งวดนี้ก็ไม่รู้ว่าจะ มาหรือเปล่านะครับเนาะมาดูกันนะครับอ่านะครับอันนั้นก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้จะเป็นตัวที่ผมเน้นให้นะครับตัวที่ผมเน้นตัวเจาะให้ในงวดวันที่ยี่สิบหกนะครับวันจันทร์เนาะก็จะเป็นในเด่นสามนะครับ เด่นสามนะครับเออเด่นจะมาสองเนี่ยนะนะครับอ่ะนี่แหละตัวนี้แหละนะครับเด่นสามรูดสามฟันสามวิ่ง สาม นะครับ ตัวเดียวไปเลยนะครับแล้วก็จะมีเด่นสี่ตัวหนึ่ง ไอ้สิยกสามว่าอย่างก็ยกสองหรือว่าสองมาก็ ก็ไม่รู้นะครับเนาะเออนะครับ อ่ะ คิดมากเลยเนาะ สามนั่นแหละครับเนาะเด่นวิ่งตัวเดียวไปเลยนะครับใครชอบชอบเลขสี่ก็วิ่งสี่ไปด้วยเลยก็ได้แต่ที่เน้นก็จะเป็นสามนะครับ แล้วมาดูแปดคู่นะครับแปดคู่ที่ให้เน้นก็จะเป็นสามแปด สามเจ็ด สามเก้า แล้วก็สามหนึ่ง สี่แปด สี่เจ็ด สี่เก้า แล้วก็สี่หนึ่งนะครับ ส่วนตัวกันเนาะก็คือสามหกนะครับแล้วก็สี่หกนะครับ เอาเลขตัวเก้าตัวนี้ อ่านะครับไม่แน่นะครับอาจจะมาตัวกลับก็ได้เนาะอ่ะใครจะไปรู้นะครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับในสองตัวต่อไปเป็นสามตัวนะครับจะมีอยู่สี่ชุดเนาะก็จะมีสี่ สาม แปด สี่ สาม เก้า สี่ สาม เจ็ด แล้วก็ สามหนึ่งสี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสองตัวสามตัวเนาะถ้าถามผมผมชอบตัวไหนนะครับผมชอบตัวไหนในงวดนี้ นะครับ เออเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกับสูตรอีกสูตรหนึ่งก่อนนะครับ หก เจ็ดไม่น่าจะ มาแต่ก็ไม่แน่ หก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด เก้านี่มาอยู่มาอยู่เจ็ด แปด เก้านี่ต้องมาตัวไหนตัวหนึ่ง นะครับที่ผมชอบนะครับก็คือก็จะเป็นนะครับใน สามแปดนะครับ สามแปดแล้วก็สามเก้านะครับที่ผมชอบอ่าไม่รู้ว่าจะชอบเหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในแนวทางหวยลาวเนาะในวันที่ยี่สิบหกนะครับก็ขอให้เข้ามาอีกนะครับขอให้เข้ามาสองงวดติดสามงวดติดสี่งวดติดสิบงวดติดว่านะครับคือสิคักแท้นะครับเนาะก็ ยังไงก็ขอให้เข้ากว่าไม่เข้านะครับเนาะเออนะครับก็ยังดีแต่ว่ารูดไว้ก่อนก็ยังดีนะครับรูดวิ่งนะครับสายรูดสายวิ่งนี่ก็โชคดีกันมาหลายงวดแล้วเนาะเออนะครับก็ไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะครับผมก็ไม่ได้เก่งถึงขั้นเป็นอาจารย์นะครับถึงเก่งผมก็ไม่กล้ารับคำนี้ไว้นะครับเนาะเออจะก็จะเขินๆอยู่นะครับเนาะยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมเนาะก็เรียกผมว่าคนดวงเฮงก็พอนะครับเนาะอ่านะครับแล้วทุกท่านจะดวงเฮงไปด้วยกันกับคนดวงเฮงนะครับเนาะมาดูคนดวงเฮงก็ต้องดวงเฮงถ้าไม่ดวงเฮงก็มาดูคนดวงเฮงอ่าบอกแล้วก็งงเองนะครับเนาะอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในคลิปนี้ถ้าในคลิปนี้หากมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจาใดเอ่ยมาไม่เหมาะไม่ควรนะครับผมก็ต้องกราบนะครับขอโทษขออภัยทุกๆท่านกันด้วยนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับใครดูคลิปนี้นะครับก็ขออย่านะครับให้ ติดโควิดเลยนะครับเนาะใครดูคลิปนี้ก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนทุกท่านเลยนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับกับหวยลาววันที่ยี่สิบหกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ